กลับเข้าสู่รายการร้อยเรื่องร้านในช่วงสุดท้ายนะคะกับช่วงไอเดียร้านเด็ดค่ะวันนี้พี่ตุ้มก็พาไปไกลอีกเช่นเคย
ครับ อืม นิวซีแลนด์นะครับเราไปดูร้านเสื้อผ้ากันอีกแล้วนะครับร้านเสื้อผ้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยที่นำให้คุณผู้ชมได้เห็นกันอาจจะเรียกว่าบ่อยกว่าประเภทสินค้าอื่นๆเนี่ยเพราะว่าร้านเสื้อผ้าเนี่ยจะมีไอเดียแล้วก็มีแนวทางการตกแต่งที่เรียกได้ว่าแปลกและไม่ซ้ำแนวกันเลยนะครับเพราะว่าขึ้นชื่อว่าเสื้อผ้าเนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่าจริงๆมันเหมือนเหมือนกัน
อืม ค่ะ ค่ะ เป็นสินค้าแฟชั่นที่ต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยต้องการซื้อใช่ไหมคะแต่ว่าการดีไซน์ที่แตกต่างกันมันก็จะสร้างความต้องการที่แตกต่างกันเช่นกัน
ใช่ และที่สำคัญที่สุดนะครับร้านเนี่ยจะสร้างบุคลิกให้เสื้อผ้าได้
ถูกต้อง
เราอยากจะเห็นว่าเสื้อผ้าที่ใส่เนี่ยมีบุคลิกยังไงบางทีบรรยากาศของร้านเนี่ยก็เป็นตัวช่วยนะ
ใช่แล้ว
ที่จะทำให้เกิดความต้องการตรงนั้นจริงๆแล้วไม่เกี่ยวกับเฉพาะสินค้าเสื้อผ้าอย่างเดียวนะครับสินค้าทุกๆสินค้าเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องการร้านเนี่ยช่วยส่งเสริมเช่นกันนะครับร้านอาหารต้องการไหมแน่แน่นอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ต้องการ ทุกร้านเลย
ทุกๆร้านทุกๆร้านเสื้อผ้าแน่นอนนะครับร้านอะไรครับน้องตูนร้าน
ค่ะ โอ้โห ครบทุกอย่างค่ะพี่ตุ้มอืม
ครบทุกอย่างนะครับเพราะว่าบรรยากาศของร้านหรือบรรยากาศของที่ทำงาน
ค่ะ
จะช่วยทำให้คนที่ต้องการมาใช้บริการหรือว่าต้องการมาซื้อสินค้าเนี่ยได้ทราบถึงลักษณะของบุคลิกของสินค้าได้อย่างชัดเจนนั่นเอง
นะคะ
นะครับ เรามาดู close hanger กันนะครับดูแค่ปากประตูนี่ก็รู้แล้วว่าร้านเสื้อผ้าแน่ๆแขวนอยู่เลยนะครับและไม่แขวนที่ประตูร้านเท่านั้นมาดูด้านในกันนะครับเส้นสีฟ้าเนี่ยนะครับนำเราเข้าไปในจุดต่างๆของร้านนะครับไม่นำด้วยเส้นก็นำด้วยแสงนะครับก็มี
อ่ะ อืม มีไม้แขวนเสื้อแขวนอยู่ ค่ะ อืม
indirect light นะครับที่เป็นหลอด แอล อี ดี เนี่ยเป็นแสงสีฟ้าเนี่ยซ่อนอยู่นะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเดินชมสินค้าในส่วนต่างๆไปได้นะครับ
ค่ะ
มีเมฆน่ารักน่ารักนะครับมีเสื้อที่เหมือนกับว่าจะลอยออกมาได้นะครับเหมือนกับลอยออกมาจากเมฆเหมือนเป็นงานพยายามจะทำให้ร้านดูเป็นสองมิติ
อืม
นะครับและเสื้อผ้าก็พยายามจะทำให้ดูเป็นสองมิติด้วย
ค่ะ
นะครับให้ดูเหมือนแบบเสื้อที่อยู่ในหุ่นโชว์เสื้อที่อยู่ในภาพสเก็ตช์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นสายต่างๆที่ใช้ในร้านเนี่ยก็พยายามจะทำให้ดูเบาแล้วก็เส้นต่างๆเนี่ยได้ลอยออกมานะครับเช่นเส้นสีฟ้าของกระจกที่ไว้สำหรับดูหรือว่าลองทาบเสื้อเวลาเราจะเลือกซื้อเสื้อผ้านะครับเส้นสีฟ้าที่เป็นราวที่ยื่นออกมาจากผนังเพื่อจะเป็นราวแขวนผ้านะครับแล้วก็เส้นสีฟ้าที่พื้นที่นำไปสู่
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม สายตา
ห้องแต่ง่ตัวนะครับห้องรองเสื้อนะครับและที่เหลือเนี่ยโอ้โหอันนี้ต้องบอกว่าไม่พูดถึงไม่ได้
ตางๆ ค่ะ ค่ะ
ห้องรองเสื้อที่ใช้ sticker wall นะครับเป็นรูปเก้าอี้แล้วก็มีเก้าอี้จริงวางอยู่ข้างๆน่ารักมากนะครับโดยที่มีราวนะครับสำหรับเวลาเราถอดเสื้อผ้าเนี่ย
อืม ค่ะ ไว้แขวนเสื้อผ้า
ไว้แขวนเมื่อเราถอดหรือว่าเสื้อผ้าที่เราจะมารองนะครับโดยมีเป็นภาพสองมิติเช่นกันนะครับของเก้าอี้แล้วก็เป็นของโคมแขวนหรือ
ค่ะ อืม
chandelier เนี่ยโชว์ไว้นะครับก็ทำให้ห้องรองเนี่ยดูโดดเด่นนะเห็นไหมน้องตูนเขาจะใช้เป็นแบบเก้าอี้ที่นั่งจริงเนี่ยเขาจะเลือกเป็นแบบโพลีเอสเทอรีนใสๆนะครับจะได้เขาเรียกไม่ขโมยซีนกันกับเก้าอี้
ค่ะใสๆ อ๋อถ้าเป็นแค่ทึบเนี่ย
ที่เป็นภาพ
มันก็จะมันก็จะแข่งกัน
เหมือนเก้าอี้มีสองตัวแล้วทำไมต้องมีสีอีกอันหนึ่งใช่ไหมแต่อย่างเงี้ยเราพยายามจะเลือกให้มันดูเป็นเหมือนโต๊ะข้างเป็นสตูนะครับเป็นใสๆนะครับก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยสามารถเลือกนำมาใช้ในการตกแต่งร้านตัวเองได้นะครับมาดูตรงเก๋ๆตรงบริเวณเคาน์เตอร์แคชเชียร์ตูนนะครับ
อ่า อ่า ค่ะ ค่ะ เขาติด wall sticker ที่เป็นทำไมเขาต้องทำเป็นลวดลายให้ลายขนาดนี้คะพี่ตุ้ม
พี่ตุ้มคิดว่าน่าจะเป็นตัวจุดจบสายตาหรือจุดเน้นืเพื่อให้เกิดความโดดเด่นเพราะเมื่อกี้อย่างที่เราบอกเนี่ยมันจะเป็นเส้นเส้นเดียวหมด
อ ม เพราะว่า ใช่อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็น mass mass หนึ่งเลยกับเคาน์เตอร์สีชมพู
อื
แม้เพราะเป็นเส้นสีฟ้าแล้วเป็นเส้นสีฟ้าแล้วมาเป็นเคาน์เตอร์สีชมพูก็เป็นจบนะครับก็คือว่า
มเออมันตัดกันเลยเนาะ เออเออเออ ค่ะ
เลือกเสื้อผ้าเสร็จก็มาจบโดยการเอาเสื้อผ้ามาจ่ายเงินนะครับเก็บเสื้อผ้าใส่ถุงไปแล้วหิ้วไปนะครับ
อื มมีที่มา อืม
นี่แหละครับไอเดียดีๆอย่างนี้นะครับเราจะมีนำมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ
ค่ะ
ที่ไอเดียร้านเด็ดในรายการร้อยเรื่องร้านนะครับคุณผู้ชมที่มีไอเดียดีๆอย่างนี้อยากแชร์กันนะครับเป็นร้านของเราเองก็ได้ที่อยู่ในเมืองไทยแล้วเราบอกว่าเวลาเราเนี่ยเก๋นะสวยนะอยากจะมาโชว์หรือว่าอยากจะให้เป็นประโยชน์กับคนอื่นๆที่อยากจะมีร้านสวยๆแบบนี้นะครับก็ส่งมาที่รายการได้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ อืม เก๋นะ ค่ะ ใช่เลยค่ะ คลิกมาเลยนะคะที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ร้อยเรื่องร้านค่ะ
ครับ
แล้ววันนี้เวลาของพี่ตุ้มและตุลหมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ